สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวัยรุ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
อยู่กับช่องัโอเล่
บ
เอ็ม อี สองครับ วันนี้เราก็มานั่งคุยกันเนาะกับทีมงาน เอ็ม อี มาติไซอีก นี้ยังไม่คุยพิเชษเป็นจริงเป็นจังเนาะเราเนาะ
อย่างเป็นทางการเหรอ
<laughs> ใช่ใช่
เออยังไม่เคยคุยกับพิเชษครับ พิเชษพิษณุโลกครับ มาอยู่กับเราเดือนยังพี่
จะเดือนแล้วครับ
จะเดือนแล้วเหรอ
วันที่ยี่สิบสามก็เดือนนึงแหละ
โหใกล้เดือนนึงเนาะ
ครับ
เช่ถอด
พิเชษชื่อเชษเลยเหรอพี่ไม่พี่
ดูทรงผมหน่อย ดูทรงผมหน่อยถอด
เปิดหัวได้ไหม
ไม่ได้
พี่เชษอ่าไม่ชื่อ
หัวจะลาล้านหน่อย
ชื่อ ชื่อเชษหรือชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อชื่อเล่น
แถวบ้านเขาเรียกกัน
ตี
ตี
พี่ตี
ใช่ครับ
เออตีเท่กว่านะพี่ตีพี่โลก
พี่ตี
พี่ตี
ไม่ใช่ตีหิตนะครับ
เฮ้ย
เมื่อก่อน
ไม่เอาแบบนั้นดิ
เมื่อก่อนโต้งก็ โต้งก็
ตีเหมือนกันเหรอ
ตีครับ
อ้าว
เอ่อตอนโต้ง
ชื่อตีเหมือนกัน
ตีอะไร
มันเป็นทหารเกณฑ์พี่
ตีพลาเหรอ
ชื่ออะไร
เอ่อผู้ผู้หมวดอยู่ในบกพันแก
อืม
ปลอมตัวมาเหรอ
โต้งเขาไปทำงานในบกพัน เขาเรียกโต้งตีไอ้ตีไอ้ตี
อืม
กูตีตรงไหนวะ
อืม
ผมแปลกใจกูตีตรงไหนดำปื้ดเลยพี่
<laughs>
<laughs> ตากแดด
เออ ครับ วันนี้ก็คือเราก็มาตั้งคุยกันแหละแนะนำ เราไม่ได้นั่ง นั่งถ่ายพิเชษจะจะมันหลายวันเนาะเออมีแต่ทำอาหารอร่อยมากพิเชษ
ใช่ครับ อ่า เปิดโฉมหน้าให้
อืม ใครอยากเห็นหน้า
ช่องของเราได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงพี่
ก็นี่ไง
เพื่อ
ที่จะทำอาหารอร่อยเนาะที่จะทำอาหารเป็นทุกอย่าง
เพื่อ
ทำอาหารอร่อยทุกอย่างครับเดี๋ยววันหลัง
เพื่อ เพื่อโจทย์
อ่า
ไม่มีโจทย์
เขา
<laughs> โจทย์ไม่มี
พูดเล่นนะพูดเล่น
<laughs>
มีโจทย์แล้วก็ตอบสิ
อยู่นี่ โสดทุกคนไม่มีแฟนสักคนสี่สิบขึ้นหมดอะมีน้องชายคนเดียวที่
เออ
อายุน้อยกว่าเพื่อน
โจทย์ใช่ไหมอะไรเอ่ย
โสดแต่ไม่สด
<laughs> เอ่อ
ใช่ป่ะ
ใช่
เอฟ
<laughs>
ซี โอเล่มีสองครับ พี่ยันประกาศหาแฟน
ใครคนแรกเนี่ย
หืม
ใครใครมาคนแรกเลย
ผม
พี่แอดอ่ะ
ไม่
แล้วหลังไม่ตกนะตรงเนาะ
ผมมาก่อนพี่แอดอีก
ใช่ครับ
ผมเบอร์สอง
พี่เล่มา
ไอ้เบลหนึ่ง
ขาวดำ ขาวดำไม่เกี่ยว
เอายังไงนะเอาใหม่ใหม่ยิ้มยังไงนะ
พี่ยันประกาศหาแฟนนี่
พี่ยัน ยังไงพี่ยันอ่ะ
อ่า
อ่ะหาแฟนยังไงบอกยังไงประกาศหาแฟนใช่ไหมพี่ยัน
อืม
เห็นแกเตรียมมุกมาอยู่
<laughs>
จิตข้างบนนี้
ไม่ต้องไม่ต้องเตรียมมากเออถือถือก็ได้
อย่ามุกไม่หาพาเพื่อนไปเลย
เอาเออมุกไปหาพาเต็งนะครับ
<laughs>
เอา เตรียมก็ส่ง
พวกกระเบื้องไอ้นั้นเขาออกแบบคล้าย
มาพี่เค มาเข้ากล้องตั้งถ่ายเอ้ายันมุกอะไรนะเมื่อกี้
พี่เคชอบเล่นพระเหรอ
เออชอบเล่นพระเล่นชีหมดอะ
ไม่ก็การหาแฟนที่โต้งว่านะ
อืม
อ่า
เขาไม่ไม่เกี่ยวกับสวยนะถ้าสวยแล้วมันทิ้งกูไปอีก
เอาพูดไป
อ่าใช่ครับ
โต้งเขาเอาเอาไม่ไม่ชอบคนสวย
อ้าว ตั้งกล้องอยู่กับไทยเหรอ
นะ
ถ้าสวยแล้วเขาก็ทิ้งเราไปนะ
ไทยเหรอ
อืม
อืมเพราะเรา
เอานั่ง
ไทยกัน
กลางนี่
ขาวดำมันไม่เกี่ยวหรอก
ไทยอะไรกันอ่ะ
ขาวดำไม่เกี่ยว
อืมมีลูกติดก็ไม่เป็นไรรักเด็กผม
ถ่ายสเวเฮระ
สวัสดีนะ
รักเด็กเออ
มีลูกติดก็ไม่เป็นไร
เสื้ออะไรเนี่ย
ผมรักเด็กครับ
รักเด็ก
อืมเคยมีแฟนมาก็ไม่เป็นไร
เสื้อแดงลายพราง
ไม่เป็นไร
เพราะจะเพราะว่าประสบการณ์มันจะเยอะไง
ประสบการณ์
ไปต่อ
อืม
ทำกับข้าวไม่เป็นก็ไม่เป็นไรแต่ผมทำกับข้าวเป็นอยู่โอเค
อ่าฮะ
อ่า ไล่ต่อ
ก็ คอมเมนต์มาเลยครับ
อืม
แต่มัน ต้องโทรเหรอต้องพวกพี่ทำโทรศัพท์ไม่เป็น
อะไรเนี่ย มุกอะไรเซ็งนะเนี่ยผมว่า
มุกไม่หาพาเพลินเพลิน
มุกไม่หาฟังสิ
อะไรจะมีเมียเหรอ
เออยันจะมีเมีย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เก้าอี้
ยันประกาศหาเมียบอกว่าทำกับข้าวกับข้าวไม่เป็นไม่เป็นไร
ก็อยู่คนเดียวไง
เออแล้วไง
มีลูกติดก็ไม่เป็นไรนะคิงเพราะว่าชอบเด็ก
ยังไงต่อ
อืม
ชอบเด็ก
ชอบเด็กอยู่
ชอบเด็ก
แล้วกินเด็กแล้วอายุยืนนะพี่
รักเด็กนะรักเด็กนะ
เก้าอี้ตัวนี้
ระวังเด็กมันจะมาหลอกเอา
น่าจะอายุมากกว่าเราเนี่ยเนาะ
ใช่
เก้าอี้ตัดผมเนี่ย
ตัดผมแต่รุ่นแรกๆเลย อืม
น่าจะก่อนเราเกิด
อ่ามาส่งไมค์มายัน มุกจบแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
ก็อยู่คนเดียว
ผมยังไม่เข้าใจมุกยันเลย เมื่อกี้พูดจะใช่ตอนแรกพูดอยู่ก่อนเข้ากล้องอ่ะ พอเข้ากล้องแล้วพูดไม่รู้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เราก็พูดเหมือนเดิม
ต้องชี้ ต้องชี้ชัด
เนี่ยเหรอ อธิบายดิยังไง
ความไม่เป็นไร
ๆต้องชี้ชัดๆพี่ยันเขาประกาศ
มีลูกติดไม่เป็นไรรักเด็กอยู่
หาแฟน
อ่า
อ่ะ เขาบอกว่าเขาอยู่คนเดียวเขา
อืม
รู้สึกเดียวดาย
แต่คนนะ
รู้สึก alone alone ฮะแบบ
อารมณ์ไปมาไหน
อารมณ์
คล้ายๆกับอเลิร์ป่ะ
เดียวเดียว
อารมณ์ โกนได้ไง <laughs> อ้าวพี่เชษฐ์มีมุกอะไรเสริมหน่อยครับเมื่อกี้พี่เชษฐ์ความจริงเป็นมีคนเป็นมุกเยอะนะ
แค่ก็ไม่
เป็นมุกเยอะนะ
ถ้าจะให้คิดถ้าจะให้
อายุสี่สิบ
แต่
คิดเดี๋ยวนี้มันคิดไม่ออกครับ
กว่าแล้วเชษก็ยังไม่เคยมีแฟน
มุกเยอะนะแต่ว่ายังไม่เข้าแก๊ปเพราะยัง
มันมัน
เชษก็ยังไม่เคยมีแฟนเลยนะ
ยังแบบ ยังแบบว่าไม่ค่อยได้ถ่ายกับเราบ่อยเนาะ
คิงเคยมีแฟนมีลูกไหมคิง
มันจะไหลมาเองโดยธรรมชาติ
เรามีแต่ เรามีแต่ถ่ายทำอาหาร
แต่เชษไม่มี
ถ้าให้คิดสดๆ
ทำอาหาร
เออ
มัน
เป็นอย่างเดียวเชษเนี่ยเก่ง
เออเรามีถ่ายทำอาหารกันพิเชษก็ทำอาหารได้สุดยอดแต่ว่าเรื่องการแสดงเรื่องเรื่องเข้ากล้องมันยังไม่เข้าแก๊ปยังรอสักพักเนาะรอรอบ
ยังไม่เข้า
รอบจัดนะเนี่ยวันนี้ใช่ไหมพี่เค
เราจัด
พูดไม่เก่ง
รอบจัดไหมพี่เชษ
จัดจัดอยู่
มุกเยอะไหม
มุกเยอะ
พูด พูดไม่ค่อยเก่งนะเ
มุกเยอะ
แต่บางทีก็บางที
ชษเชษก็คนไม่ค่อย
พูดไม่ค่อยเก่ง
ก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันงงกับมุกเขาเหมือนกัน
พูดนะ
พูดไม่เก่งไงแต่รักหมดใจ
ตามไม่ทัน
ไม่เชษก็คนไม่ค่อยพูดไงผมก็
เล่นมุกกับเราเยอะมากเวลายังไม่ออกกล้องนะโหลเล่นมุกกับอืม พี่เเคอายุเท่าไหร่เออ เอฟ ซี สามอยู่
สี่สิบหกครับ
สี่สิบหกปี
ครับ
พี่เคสี่สิบสามเนาะ
ใช่เหรอ
แต่หน้าผมเด็กผมไม่รู้เหมือนกัน
แต่
ใช่ครับ
แต่หน้าพี่เคไปกว่านะ
หน้าพิเชษเด็กตัวพิเชษเล็กด้วยเนี่ย
อาตีเหรอ
แล้วก็ชิงเขาหุ่นใหญ่ไงร่างกายเบิ่มเริ่ม
เขาใช้ร่างกายเยอะ
ใช่
ใช้แรงเยอะไงเมื่อก่อน
ใช้ร่างกายเปลือง
ใช้แรงเยอะ
เป็นคนที่มุทนะแบบทำงานหนักๆเกี่ยวกับพวกงานหนักๆเยอะ
อ่า
ตัดไม้แบกไม้ผมแบกโอ้โหไม้แบบไม้ท่อนใหญ่ๆเข้าโรงงาน
ใช่ไหม
ก่อสร้างทำหมดละทำมาหมดทุกอย่างแล้วชีวิตผ่านๆมาเยอะเยอะแล้ว
ครับ
ก็ตอนนี้ก็เลยเหมือนเรามาพักผ่อนละ ก็ทำงานเบาๆบ้าง
อ่า แต่พี่ยันเนี่ย
บ้าง หนักบ้าง
พี่ยันอายุห้าเลยห้า
ห้าสิบเอ็ดครับ
ห้าเอ็ด มันก็กลมกลืนกับเราเลยเนาะ อยู่
คนตัวเล็กแก่ยาก
<laughs> ครับ
พี่ยันน่ะเหรอ
ใช่
พี่ยัน
นี่เอาเอาเอาดีๆพี่พร้อมที่จะมี คู่ชีวิตเข้ามาในชีวิตหรือยัง
อืมพร้อมยัง
ปีเนี้ยพี่พร้อมไหม
ปีเนี้ย
เปิดใจแล้วนะ
เปิดใจแล้วเหรอ
มีเงินเก็บเท่าไหร่
ไม่มีแล้ว
เอาไม่มีแล้วเขาจะฝากชีวิตกับพี่ได้ไง
ไม่มีเงินเก็บ
มาเก็บด้วยกันสิอ่า
ก็คนเราก็ต้องทำมาหากินดิ ก็ช่วยกันทำมา
ไม่ใช่เราเราก็เราก็
มา
หากิน
ต้องมีบ้างไม่ใช่ว่าคือเขาจะมาใช้ชีวิตคู่กับเราอ่ะเขาก็ไม่ได้มากอบโกยเราหรอกแต่เราก็ต้องมีบ้าง
ก็มีพอซื้อกินนั่นแหละซื้อกินไปวันๆไปเรื่อยๆนะ
มา มาเก็บด้วยกันมาหาด้วยกัน
คนเราก็ต้อง จะให้มีเยอะมันก็ไม่มีแหละ
มาเก็บอะไร
เงินฮะ
เก็บอาการ
เก็บอาการเนอะ
<laughs> ใช่
มาแสดงอาการเหรอ
ฮะ
ต้องเก็บอาการเหรอครับ
เก็บอาการไม่อยู่เลยฮะ ต้องแสดงอาการ
เก็บอาการเก็บทรงไม่อยู่
ต้องเก็บอาการเหรอ
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
เป็นยังไงเออ
คนเราไม่เอาอะไรมากหรอกพี่มี
<laughs>
บ้านอยู่
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
ที่อยู่ก็พอแล้วเอาอะไรมากมาย เงินทองมันของนอกกายเราก็หา
จีจะจัด เพื่อน
อันเดียวรู้เรื่องเลย
เงินเงินทองมันเยอะ
แป๊บเดียวรู้เรื่องเลย
เหรอ
เราก็เว้นแต่เราจะหาได้หรือเปล่าแค่
เออ
อ๋อ
นั้นเอง
เอาเอาเอา
มันมีเยอะอยู่แล้วอยู่ที่ไหน
ก็
มัน
ก็มีเยอะ
ก็ปักหมุดไว้เลยพี่
เป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไร
ถ้าพี่พร้อมที่จะมีเนื้อคู่นะ
มันเป็นเพราะจุง
อืม
ถ้าพี่พร้อมนะ
เบย
ไม่ใช
นี่ส่รุปเอาดีๆนี่สรุปนี่ที่ที่อยู่นี่โสดหมดเลยเนี่ย
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
ใช่
โสดเลยนะโอเล่ก็โสดนะโอเล่นี่เป็นคนที่นิสัยดีมากๆอันนี้ผมไม่ได้เข้ากล้องด้วยเพราะเต็ม
ที่อยู่นี่โสดหมดเลยครับ มามานั่ง
ไม่เป็นไรพี่ที่เต็ม โอเล่เป็นเป็นคนที่นิสัยดีมากๆนะฮะที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคือเขาเป็นคนที่เงียบ
โอเล่ก็ ดูแลทุกคนแหละโอเล่
สุขุม
ขยับให้เขาหน่อยพี่
เรียบร้อย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนกับผ้าพับไว้อะ
เขาพูดประชดเลยแล้ว
มานั่งนี่ เข้ากล้องสรุปให้หน่อย
อ่ะ
เชิญเชิญพี่ช
เล่ก็ คนว่า
สวัสดีเป็น
มาครับ
าย
ทางการเหรอ
มาครับ
จะซื้อกับข้าวให้กินโอเล่ก็ต้องถาม
สวัสดีเป็นทางการ พอดีเมื่อกี้ยุ่งๆมาช่วยน้องมาทำงาน
ทุกคนว่าอยากกินอะไร
สวัสดีสวีดัส
เนี่ยคนเนี้ยสองคนเนี่ยเขาเป็นคนบ้านเดียวกันบางครั้งผมพูดอะไรผิดไป เขาก็จะเล่นผมอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยจริงๆเขาบ้านเดียวกันก็ผมสุพรรณคนเดียว พอดีเขามามาเจอกันยังไงไม่รู้ เอาเล่นพักเล่นพวกกันแล้วตัวเนี้ย เราเหมือนตัวคนเดียวแล้ว นะ
พี่ก็ว่าไป
มันมีทุกภาคเลยนะ
อ่ะ
นี่
เออ
ภาคเหนือใช่ไหม
เหนือเหนือ
เออ
สุพรรณ
ผมภาคกลาง
ภาคกลาง
ครับ
กลาง
ผมกับน้องชายเด็กนี่อีสานโดยตรงครับ
สาร
ถ้าขาดใต้หาดใต้ใต้
อ่า
ตาย
ยังยังไม่มายังไม่มียังไม่มานะ
ใส่ใต้ยัง
สายใต้
มีผมกับโต้งนะพูดไทยไม่ค่อยเป็น
อ่ะสรุปว่าพวกเราตัวนี้ เอ็ม อี ก็เหลืออยู่กี่คนอ่านนับหน่อย เอ็ม บี ตัวนี้เราเหลือผมเชษฐ์คิงดำ โต้ขาล็อกนยันนยันก็ไม่เชิงเอ็ม
แล้วก็แอดครับ
บี หรอกพี่แอด
แอดก็ยังอยู่ครับ
เหลือทีมงานพวกเราอยู่
อันนั้นเขาคนละ
หกคนเนาะ
โลกส่วนตัวเขาไปแล้ว
หก แล้วลุงที่มาวันนั้นลุงลุงคนที่มาวันนั้น
กลับแล้วครับ
เขากลับแล้วว่าเข้าไปเข้าไปไหนอะ
กลับแล้วเนาะ
เขาบอกว่าเขาจะไป
กลับไป
ที่ไป
หา
ญาติชลบุรี
ไปชน
ลูกสาว
ก็
ไปหาลูกสาวเขา
แกก็แก่มั่ง
อืม
แกมาจากคนดูแล
แต่จริงๆแต่จริงๆแล้วผมว่าคนคนที่เขาอายุเยอะกว่าเราเขาต้องผ่านอะไรมาเยอะนะความสามารถเขาก็ต้องมีอ่ะแต่ว่าคนเราจะไปดูตรงนั้นมันไม่ได้พี่เข้าใจป่ะ
ใช่ แต่แกก็อยากไป
คนเรามันต้องให้โอกาสกันถ้าเราให้โอกาสเขาแล้วแล้วเขาทำไม่ได้เหมือนอย่างผมเนี่ย
อืม อืม
คุณไม่เคยให้โอกาสผมเลยแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าผมทำได้เนี่ยผมได้โอกาสปุ๊บเนี่ยเออผมก็ทำได้ใช่ป่ะอันเนี้ยคุณยอมรับผมหรือยังล่ะว่าผมทำได้
อ่าฮะ
ครับ
ใช่ป่ะ ก็ฝากติดตามด้วยครับพวกในคลิปของ โอเล่ เอ็ม อี สองนะครับช่วงนี้เราไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ
ยังเลย
ก็นานๆจะมาเจอกันพร้อมหน้าเลยวันนี้พร้อมหน้าเลย
ตอนนี้ก็ก็พร้อมหน้าถ่ายพร้อมหน้าพร้อมตากันคุยกันคุยเรื่องราว
<laughs> พร้อมหน้ากันเลยนะฮะ
เคเห็นละไป
ก็ฝากติดตามด้วยวันว่างๆครับวันนี้มันก็ไม่ว่างหรอกพอดีช่วงพักพักประจำชั่วโมง
อืม ครับ
ต่อจากนี้ไปแล้วก็มีงานทำกอกแกกๆไป ตัดต้นไม้ใบล่าใบหญ้าไปเรื่อยเปื่อย
ครับ ครับ
เออเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆผมไม่ได้มาเห็นใส่กุ้งอยู่อะ
ใส่กุ้งอยู่ไม่คือพาน
ใส่กุ้งเนี่ย
วันนี้เซียนมาจริงเซียนมาเอง
จะ จะได้จะได้ไหมวันเนี้ย
พานทะเล
เอาดีๆ
ต้องมีลุ้นครับเพราะว่าเซียนมาเองประสบการณ์
เป็นจริงป่ะเนี่ย
เซียนยัน
มาต้องติดตามตอนต่อไป
ไม่ใช่พี่ไปใส่กุ้งแล้วตอนเย็นพี่หายไปเอาซื้อกุ้งตลาดมาใส่ในนี่กระชอนไม่ได้นะ
ไม่ ถ้ามันมีมันก็เข้าจริงถ้ามีมันมันเข้าอะ
อ่า
ขาว
มีกุ้ง
เหรอ
อาหารมันก็ได้
อยู่มันมีอยู่
ต้องมี
อยู่
กุ้งแต่ว่า
แต่ปลามันเยอะหนองนี่ปลาลูกพี่เลี้ยงปลาเยอะ
อืม ผมว่าไม่ลุ้นนะว่ามันสี่สี่ตุ้ม
ปลาก็คงกินบ้างแหละกุ้งอ่ะ
สี่ตุ้มของเราของเราสองตุ้มที่ใส่ของนั้นใช่ปะ
ตุ้ม ของเราสอง อ่าพี่ยันเอามาสองน่าจะพอ ยี่สิบห้าคูณสี่ก็
แต่ใส่ใส่ที่บ้านนั้นได้อยู่
ร้อยตัว
ร้อย
นะจริงใส่ที่บ้านต้องเอาบอก
ทำแล้วยี่สิบห้า
เอาอีกแล้ว
เอา
ตัว
เนี่ย
บอกใส่ไม่ได้อยู่
สี่ห้ายี่สิบเหรอ
วันวันนั้นวันนั้นได้ป่ะ
ตุ่มละห้าตุ่มละยี่ห้า
ประมาณ
เช่นวัน
ตัวไง
น่าประมาณ
นั้นวันนั้นที่ไปปล่อยกี่ตัว
ยี่สิบห้าอะไรมั้ง
ถ้าใส่บอกมันได้เยอะอยู่นะ
ประมาณยี่ห้าตัว
ประมาณยี่ห้าตัว
โต้งใส่
ใช่
คูณสี่ก็ร้อย
ไอเอาขวดโคกอะไรมาทำใส่มันได้
สี่ห้ายี่สิบร้อยตัวพอดี
ร้อยตัวก็น่าจะพอด้วยอย่างนี้อ่ะ
อ๋อร้อยตัวพอดี พอถ้วยนะ
คนคนละ
พอคนละคำ
นับตัวแบ่งกันเลยนะยากนะ
เออใช่
ห้าคนเนี่ยห้าห้ายี่ห้าคนละกี่ตัว
อืม
คนละยี่สิบตัวร้อยตัวก็คนละยี่สิบตัว
คนละยี่สิบตัว
เอออ่ะนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะพี่เนาะเดี๋ยว
พี่เชษก็ฟังเพลงเพราะนะพี่เชษร้องเพลงเพราะเนี่ย
เพราะอันเนี้ยเอาสักหน่อยนะขยับเลยนะขยับเลยสาวสาว
ไม่รู้สึก
หน่อยนะ
อะไรนะพี่สาวอะไรนะ
พี่รักพี่โลก
พิษณุโลกอ่ะเออพี่รักเมืองพิษณุโลกอ่ะ
พี่รักพี่โลก
พี่ โอ้ได้อ่ะ
ได้ไหมพี่เชษ
เนี่ย
ไม่ได้
เห็นไหม
ไม่ได้หรอ
เอาหน่อยดิขยับหน่อยก็ได้แหม
เหรอ
พี่ขยับได้ผมได้ขยื่น
ผมไม่เป็น
สาวสุรินทร์น่ะสาวสุรินทร์นะ
ผมไม่เป็น
สาวสุรินทร์วันนั้นร้องเล่นร้องอยู่อ่ะร้องได้
เออ สาวสุรินทร์เนอะ
เขินกล้องครับพี่เชษ
เขินก็
สาวสุรินทร์นะ
ผมก็เหมือนกันผมก็
อาตีอาตีอาตี
ตีตีครับ
เหมือนกัน
ตีอาตี
ถ้าอยู่ข้างนอกกัน ร้องเพลงเล่นได้อยู่
แต่
ได้ไหม
พอพอมาเข้ากล้อง
มันลองมันจริงมันจังนี่ลองไม่ได้ครับ
ไม่ได้บ่
ไม่ได้เลย
ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เพราะอะไรพี่ก็คือเราก็อยู่เนี่ยคนครับไม่มีคนเขามานั่งดูเราเป็นเต็มอย่างนี้หรอกก็คือกล้องเราตั้งอยู่แล้วก็ปล่อยอารมณ์ของเราไปเลย
อืม ใช่ อืม
สเต็ปของเราไปเลยใช่ป่ะ
มัน อารมณ์มันผิดกัน
ใช่ไหม
มันจะได้มีเรื่องราวอะไรใหม่ๆ
เราคิดว่าเราคุยกันเอง
ใช่
อืม
อารมณ์ถ้ามันมาแบบถ้ามันมามันก็มาเต็ม
และอารมณ์คุณจะมาตอนไหนอะ
มันมาไม่เป็นนั้นมัน
ผมก็ตามคุณไม่ทันพอดีกล้อง
มันไม่เป็นเวลา
ต้องบิ้วลมนะครับ
เออต้องบิ้วไหมอะไรต้องบิ้วหน่อยป่ะ เอาไงดี
จะเอายังไงจะเอายังไง
แหมเริ่มขยับเริ่มขยับแล้ว
เออ
ร้อยมุกพันหาเหมือนกัน
เออ
ไอคนเนี้ย
โอ้
ร้อยโลกปัญหา
หนุ่มพิษณุโลก
พี่เชษนะแต่คนนี้หัวเราะแซ่บมากนะ
แซ่บ
แซ่บมาก
ใช่
ไม่ต้องเติมชูรสเลยอร่อยเลยหัวเราะ
ใช่พี่
หัวเราะแซ่บ
อร่อย
ผม
มาก
ผมการันตีเลยว่าเสียงหัวเราะ
ดูดิ
เนี่ยแหละ
ดูดิเออ
เป็นคนฮาเป็นคนอารมณ์ดี
โอ้ อ่า
เสียงหัวเราะเขา
หัวเราะแซ่บ
เชษเขาเป็นคน
แบบ
ก็เปิดเผย
เบิกบานไงเขาเป็นคนร่าเริง
แซ่บมาก หัวเราะแซ่บมากอืม
โอ้
เชษเป็นคนเบิกบานร่าเริง
เออ
เนี่ยเบิกบานไอ้เนี่ยนะ
อ่า
บานเบิก
บานเบอร์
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 บาน
<laughs> บานเบิก
อลังการบานเพเวอร์
เฮ้ยพี่ผมว่า location เนี้ยนะ
อืม
ถ้าเราทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างผมว่าฮานะเว้ย
ใช่จะทำคอนเทนต์แบบมาซื้อของอะไรเงี้ยเถ้าแก่ขายของว่าไป
เพราะว่ามันเป็นอะไรแบบ ใช่เพราะว่า มันดูแล้วมันเหมือน อะไรนะรายการของเออรายการของหม่ำเท่งโหน่งอะพี่ใช่ป่ะ
ตลกของชาติ อ่า อ่า
เออชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวว้าวอะไรพวกนี้เนาะ
อ่า อ่าอาจจะทำเป็นนักเลงมาซื้อของโวยวาย
เรา เออมีร้านกาแฟอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
เฮ้ยเจ๊กกาแฟแก้วดิ
เออ
อ่า
อะไรเงี้ยเอาเข้มๆหน่อย
เออนั่นแหละ
อะไรเงี้ยนะ
รอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยว
ได้อยู่นะ
คอนเทนต์ไม่มีนะเดือนนี้เนาะ
ไม่มีเลยช่วงนี้แย่
ไม่มีนะเนี่ยแต่รอบหน้าจะไม่ได้เงินกันนะมั้ง
เสร็จ ฮะอุ้ยตายแล้วผมต้องลาออกแล้วแหละ
แต่รอบหน้าจะไม่ได้ค่าตัวครับ
อันนี้พวกผมค่าตัวจะได้เยอะไม่ได้เยอะอยู่ที่แฟนๆเนี่ยติดตามด้วยนะฮะเพราะว่าบอสใหญ่ผมบอกว่าว่าน่าจะลดค่าตัวอีกแล้ว
รอบหน้า ครับ เพราะว่าเดือนนี้เพิ่งได้ร้อยเหรียญเพิ่งได้สามพันเดือนเนี้ย
อ๋อเหรอสามพันนี่เหรอโอ้ตายแล้ว
ผมได้เอ็มร้อยคนละขวด
เออ เออขวดแล้ว
เอาเอา
เอาโอเคโอ้
อ่ะเดี๋ยวมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆนะเราก็วันนี้เรามาอยู่กันพร้อมหน้าเลย
โต้ง โต้งไม่เอาเยอะขนาดนั้นหรอกพี่เอ็มร้อยคนละขวดโต้งเอาบุหรี่เข็มมวนลงพอ
น่า
อ้าว นะครับวันนี้ก็ได้เจอพวกเราครบเลยนะโอเล่เจ้าของเออช่องแล้วก็
โอเคอ่ะเอาละคลิปนี้
น้องใหม่ที่เข้ามาเชษพ่อครัวหัวป่าไอคนนี้ทำข้าวอร่อยอย่างนี้เลย
ครับ
เสีย
นี่ถ้าคนไหนอยากมีพ่อบ้านหรือยังไม่มีแฟนไปทำกับข้าวกิน
ทำกับข้าวไม่เป็น
ได้เลย
ได้เลย
ครับ
ได้เลยเอาจริงผมการันตีว่าได้เลยนะ
อร่อยมาก
ผมก็ฝีมือก็ก็อาจจะน้อยด้อยกว่าเขาหน่อยช่วงนี้ให้เขาเขาขึ้นไปพ่อครัวไป
ว่าไป
ให้เขาขึ้นไปให้ขึ้นไปเราเรากินอย่างเดียวได้ไม่เหนื่อยนะอ่ะโอเคไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยว
คลิปนี้ลาก่อน
คลิปนี้เราก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากติดตามพวกเราด้วยฮะในช่องโอเล่ เอ็ม อี สองนะครับ ถ้าหากว่า ช่วงเนี้ยมันมันมีมันมีคอนเทนต์มันมันมันยังไม่สุกไม่ถูกใจนะ
ยัง
เนี่ย
ยังธรรมดาอยู่ยังไม่มีเรื่องฮาๆเหมือนเมื่อเดือนที่แล้วอืม
ยังธรรมดาอย่างพื้นๆอยู่ นะแล้วจะมีคลิปเด็ดๆเกินๆหน่อยนะ
ก็จะมี
อะไรเด็ดๆ
ก็จะมีแบบ
ก็จะให้โอเด้ทำละครสั้นอยู่
ละครสั้น
เออเออเนาะเอาสักเรื่องมา
ได้เดี๋ยวคิด
กำลัง
เอาไงดี
ก่อนว่าเรื่องอะไรดี
เนาะ
อืม
ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวเรื่องอะไรเราก็เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันเดือนนี้มีแน่นอนฮะก่อนก่อนสิ้นเดือนนี้ภายในปีนี้เรามีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมาหลากหลายเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบว่าสวัสดีและลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
อาจจะไม่ตลก อืม ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บายรุ่น